Guinness Book บันทึกชื่อลิซ่าทำลายสถิติโลกยอดวิว YouTube 24 ชั่วโมงแรก กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ชื่อของลิซ่าได้ถูกบันทึกไว้ใน Guinness Book ในฐานะศิลปินเดี่ยวที่มียอดวิว YouTube 24 ชั่วโมงแรกมากที่สุดในโลก ลิซ่าเริ่มต้นงานเดี่ยวด้วยการทุบสถิติโลก โดยซิงเกิลแรกมีชื่อว่าลาลิสาได้กลายเป็น MV ที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลก โดยศิลปินเดี่ยวใน 24 ชั่วโมงแรก ด้วยยอดวิว 73.6 ล้าน แซงหน้า Me ของ Taylor Swift ที่มียอดวิว 65.2 ล้าน สถิตินี้จะถูกบันทึกไว้ใน Guinness World Records 2022 ในหมวดโซเชียลมีเดีย ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ไม่อยากจะคิดถ้าลิซ่าออกงานบ่อยๆ ตอนนี้กระแสจะเป็นยังไง หนูออกงานเร็วๆสิลูก พี่ๆอยากกรี๊ดใจจะขาดแล้ว ความเห็นต่อไปนะครับผม ยิ่งดราม่ายิ่งดังปังหยุดไม่อยู่แล้ว เธอไม่ได้มาเล่นๆ ทุบสถิติเป็นว่าเล่น ว่าแล้วก็ไปปั่นวิวต่อ <laughs> เพลง Me ถึงจะเป็นของ Taylor Swift แต่ลง ad 24 ชั่วโมงแรกหนักมาก แถมมาก่อนเปลี่ยนระบบอีกนะ นับตามจริง ระบบนับวิวยุคลลิสาโหดกว่าเยอะ อันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบว่าใครดังกว่านะ เพราะแฟนศิลปินตะวันตกยุคนี้ไปเน้นแอปสตรีมเพลงกันหมดแล้ว เหลือแต่เคป๊อปกับละตินของ YouTube ถือว่าถิ่นใครถิ่นมัน นี่แหละครับตัวอย่างของเพลงแป๊กที่ติดชาร์ตบิลบอร์ด100ชาร์ต UK ชาร์ตญี่ปุ่น และชาร์ตทั่วโลก สูงกว่าชาร์ตเมลอน สงสารน้องลิศจริงๆ อดไปงานรางวัลปลายปีเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ